ยังไง อั้มอธิชาติ ทิ้งบอมกลาง IG แอฟทักษอร หรือแม่ไม่โสดแล้ว เล่นเอาแฟนๆจับจ้องสุดๆสำหรับเรื่องราวสถานะหัวใจของนางเอกดังแอฟทักษอร คุณแม่ลูกหนึ่ง เพราะช่วงหลังมานี้แม่เนื้อหอมสุดๆ แถมเพื่อนๆคนใกล้ชิดก็แซวบ่อยๆ จนอดคิดไม่ได้ว่าแม่มีรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่า โดยล่าสุดสาวแอฟก็เพิ่งลงรูปหลังไปกินข้าวกับอั้มอธิชาติและนัทมีเรีย พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ทานอะไรก็หวานเมื่อทานกับคู่นี้ รูป2กับแจ็คเก็ตที่พี่อั้มซื้อให้ในฐานะที่ขาดความอบอุ่นแต่สาวแอฟกลับโดนหนุ่มอั้มวางบอม เข้ามาคอมเมนต์แซวให้คนคิดว่าขาดความอบอุ่นจริงหรานอกจากนี้ยังมีแฟนคลับเข้ามาแซวอีกว่าเราต้องลบคำสบประมาทพี่อั้มให้ได้นะคะแม่ เปิดตัวไปเลยค่ะ FC รอลุ้นให้คู่กับกงยูอยู่ค่ะ ซึ่งงานนี้สาวแอฟก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่าลุ้นเหมือนกันค่ะทำเอาแฟนคลับเข้ามาเมาส์กันสนั่นว่า หรืองานนี้แม่แอฟจะมีรักครั้งใหม่ไม่โสดแล้วจริงๆหรือเปล่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ